สี่เจ็ดไปก่อน
คุณ
ผม
สวัสดีครับชื่อบอลนะครับเก้าสี่ลิเกครับ
น่ารักอ่ะ
เสาร์อาทิตย์บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นครับ
นี่ปีหน้าจะได้จัดไหมอ่ะ
น่าจะได้นะ
<laughs> บอกนี้จัด
มีพี่เอกช่วยอยู่
ไปจัดแทน
ลูกรักพี่ชอดได้จัดสิ
ใช่ จัดแทนชุดฉันไปเลย
ได้นะได้ตังค์บ้างครับ
ได้ตังค์
ครับผม
ได้ตังค์จากฉันเอง
คุณคะกลับไปคุยที่แกรมมี่ไหมคะ คุณเอาตรงนี้ก่อน
บอลจุดเด่นบอลอยู่ตรงไหนลูก
บอลคิดว่าเออจุดเด่นของบอลอยู่ไหน
ไม่มีเมียครับ
อ้าว
ไม่มีเมีย
ครับ
และเลียบันไดได้
เอานี้เรา
ต้องการคำพ้องจอง
ทำได้ทุกอย่าง
เขาประกวดห้าสิบหนุ่มโสด CLEO ใช่ไหมเออผมเนี่ยกล้าบอกการันตีได้รับรองเลยว่ายังไม่มีแฟนแล้วก็ไม่มีเมียเลยครับ
ครับบอล
จริงใช่ไหม
อ่าไม่แน่ใจครับ
บอลตรงนะไอ้ประเภทไม่มีเมียเนี่ยไม่ได้เป็นตุ๊ดใช่ไหม
พี่ลองดูไหมฮะ
นี่ฉันชอบแบบนี้ คนเล่ถ้าตอนนี้แบบนี้ แบบนี้ไม่รับเช็คเองด้วย
ขอบคุณครับบอล
ครับขอบคุณครับ
คนต่อไป